ฝึกฝนและทำความเข้าใจโอเคคือคอยคอยพยายามกับทางโอเคคือวิกิพีเดียสรุปได้ยังแค่ไหนแต่ฉันจะเขียนขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ไม่ทำอะไรเท่าไรไม่มากความดีและต่อไปนี้เสียงแห่งฉันจะน่ารักขึ้นมา รู้แล้วที่ผ่านมาปล่อยมันเป็นเพียงความหวังเห็นหรือเปล่าไม่อยากจะเชื่อละสิเป็นแล้วตัวฉันที่ก็ทำตัวเองได้สักทีตรงไปตามเส้นทางเพราะฉันไม่มีวันจะวิ่งตามใครอีกแล้วเมื่อตัวกันสว่างสวัยไปมาอย่างมีสักวันคงจะได้เป็นเจ้าของหัวใจคนที่เธอพาฉันเริ่มต้นใหม่แต่เป็นฉันสุดท้ายเป็น true ending งดงามให้ยอมแพ้มันยังเร็วเกินไปคอยดูให้ดีแล้วจำเอาไว้
Next song โอเค ทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Restart นะคะ สองสองสอง
สองสอง
สองสองสอง
สองสองสองให้ดูสองให้ดู
อันนี้คือแก้ได้ยัง
อันนี้แก้ได้แล้ว โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคัดนะคะทุกคนถ้าเต้นเพลงนี้ง่ายมากทุกคนเต้นด้วยกันนะคะ
แปลว่าทุกคนเต้นได้แล้วนะ เต้นด้วยกันด้วยนะ
ดังๆนะคะ
ซ้ายหรือขวาจะทางไหนดีจะได้รู้ดีมาก่อนคงไม่ต้องมาคอยระวัง Heart break you ด้วยกัน ยังไม่มีใครที่สอนบอกทุกทุกให้ฉันก็เลยไม่น่าจะแท้ก็แพ้กันไปรัวๆก็เลยอยู่ลงสนามก็เลยอ่อนแรงตรงไหนไม่รู้ทำไงต้องพึ่งตัวเองแล้วเจอทางเดินคงเล่นอาการโอเคกุดกากากุกุกามามาโอเคกุดทำตามที่เตรียมตัวไว้คงละลายแต่แล้วไม่กลับแต่เมื่อที่กาก็คงช่วยด้วยค่ะเกิดเหตุ emergency อารมณ์มากมายวุ่นวายปั่นป่วนข้างในใจที่มี คืออาการอกหักใช่ไหมไม่เข้าใจทำไมต้องอายอย่างนี้ ขอเพียงใจขอดูเอาไว้สักวันจะตามไปเจอตอนเธอใจที่เคยมาที่กันเอ๊ะจะยาวจนฉันคงไม่หวันเพราะเรายังเสมอกันเหมือนตอนหนึ่งนี่นาให้ยอมแพ้มันยังเร็วเกินไป เริ่มวิธีง่ายแค่มีเป็น over คิวเขาก็พุ่งซับด้วยกี่บัคเกอร์จนแต้มยังบอก up to skill ที่มี I want a trophy สถานการณ์ยังไม่ค่อยดี โรงเรียนจาก อี เอส พี ตั้งแต่จุดแรกที่รู้สึกความผิดก็สุดแต่ชีวิตจะไม่ยอมให้ใจต้องพังคิดแล้วจากนี้ ฝึกฝนและทำความเข้าใจโอเค good ใครๆพยายามจะทายโอเค good วิกิพีเดียสรุปได้ยังแค่ไหนแต่ฉันจะเขียนขึ้นใหม่ด้วยตัวฉันเอง หลายครั้งหลายคนแต่ในหลายครั้งที่เราพบว่ามีเสียงแห่งชัยชนะดังขึ้นมาเหมือนจะพร้อม move on เรื่องราวที่ผ่านมาปล่อยมันเป็นเพียงของเราเห็นหรือเปล่าไม่อยากจะเชื่อเลยสิเก่งมากกว่าฉันที่ก้าวข้ามตัวเองได้สักที ตรงไปตามเส้นทางเพราะฉันไม่มีวันจะวิ่งตามใครอีกแล้ว เมื่อดวงดาวสว่างไสวไกลตาและมีสักวันคงจะได้พบเจอความฝันใจ คนที่เธอได้ฉันรักเท่าใดแต่เป็นชาติสุดท้าย S U N G งดงามให้ยอมแพ้เมื่อยังเร็วเกินไป คอยดูให้ดีและจำเอาไว้
ขอกินน้ำแป๊บนึง
ตกใจตกใจ
โอเค
น่าจะตกใจกันเยอะเลย
เซโนสวัสดีค่ะพวกเรา angevil ค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะมิสกาสีชมพู angevil ค่ะ มิสกา
สวัสดีค่ะเนเน่สีเหลือง angevil ค่ะ
สวัสดีค่ะไอซ์สีแดง angevil ค่ะ
สวัสดีค่ะมิวสีส้ม angevil ค่ะ
มีโอ สวัสดีค่ะโมโม่สีฟ้า angevil ค่ะ สวัสดีค่ะฮันนี่สีม่วง angevil ค่ะ วู้เมื่อกี้นะคะก็
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะ
ผิดพลาดเทคนิคนิด ใช่ จะเป็นประเด็นคือมาผิดเพลงไหนไม่ผิด ผิดเพลงที่เหนื่อยที่สุด เพลงที่เหนื่อยที่สุดเต้นสองรอบ ก็เลยขอเบรก เอ็ม ซี แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
แต่ว่าพวกหนูทำได้ดีใช่ไหม ขอบคุณค่ะ มีแรงแล้ว
เพลงเมื่อกี้นะคะก็ใครที่คุ้นๆกับโปรดิวเซอร์นะคะ ก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่แต่งเพลงให้กับ iLife แล้วก็ Non-Fix นะคะ ก็ใครรู้จักกันบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ ผู้แต่งนะคะชื่อว่ามาซายานิชิโนะนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เขาก็เรียกได้ว่าประสบการณ์ในการทำงานเพลงคร่ำหวอด แล้วก็เพลงนี้ angevil ก็ซื้อมาแพงมากๆนะคะทุกคนก็อยากให้ทุกคนอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ทั้ง photo set เอ่ยอะไรเอ่ยเนาะช่วงเย็นก็ยังมีขายกันต่ออยู่นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะวันนี้ costume นะคะ เพลงนี้เออมีเตงจ๋าเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองค่ะ อยู่ไหมข้างๆเวที
อยู่ไหมอยู่ตรงไหนโชว์ตัวหน่อย
อ๋อ อยู่ตรงไหน โอเค ตอนนี้เตงจ๋าจะกินข้าวอยู่นะคะ แต่ว่าเขาน่าจะภูมิใจกับผลงานน่าดู แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้ทุกคนก็น่าจะทราบนะคะว่า เราไม่ได้มาแค่เพลงเดียวนะคะทุกคน
อันเนี้ยอันเนี้ย
พร้อมที่จะไปสนุกกับเพลง Raise Me กันแล้วหรือยังคะ Let's go!
Let's go.
ต้องมันเป็นกับไปคือจุดหมายแค่นั้นคือทางยาวเกินกว่าใครจะท้าทายมือประสานอยู่บนพวงมาลัยใจฉันกำลังรอทาง Wanna raise me tonight. เบื่อและท้อแท้มาจากวันที่เลวร้ายเมื่อชีวิตไม่เป็นใจเรื่องวุ่นวายไม่เหมือนดังเหมือนในครั้งที่ถูกแรงกดดันถ้าต้องทำมาใส่ ไม่ต้องคาดหวังของใครๆก็เอาไว้จะเป็นนักมาจองจำว่าถ้าเราจะมากมายเพียงแค่นี้ก็ก้าวข้ามหัวใจเป็นเพราะความตั้งใจเท่านั้น อยากที่แสงของตะวันลัดมาขอบฟ้าไม่แต่มองรักสว่างเต็มสยามเวลาเพียงมองสายตาที่รักที่จะเป็นของเรา เร่งเครื่องไปให้มิดทางจะไปให้สุดไม่มองข้างหลังเครื่องยนต์คำรามยิ่งดังยิ่งสาแก่ใจต้องมือไปขาพวงมาลัยตามที่ใจฝันใฝ่ออกตัวก็พุ่งทะยานขึ้นไป
เราสิ่งที่ใจห่างจากความคาดหวังที่นี่เราตัดสินกันด้วยแรงเกตไม่ที่ใครไม่ของยังแข่งการเริ่มต้นใหม่ค่ำคืนนี้ปล่อยไปตามหัวใจ Wanna let me tonight อยากให้แสงของตะวันลับลาขอบฟ้าไปถนนเริ่มสว่างเต็มเส้นในเวลาได้ออกสตาร์ใจได้ราที่จะเป็นของเรา ได้ขึ้นมาอย่างนี้เช้าไปสุดในวงรักเราเครื่องมือของเรายิ่งดังยิ่งสาแก่ใจสองมือมาทับพวงมาลัยตั้งให้ใจฝันไป ออกตัวทุ่มเทแรงขึ้นไป ไม่มีความปวดร้าวทิ้งทิ้งใจห่างจากความคาดหวังที่นี่เราตัดสินกันด้วยเลขเกตไลที่เราที่ไม่ของยางแข่งการเริ่มต้นใหม่ค่ำคืนนี้ปล่อยไปตามหัวใจ Wanna let me tonight เพื่อไม่มีภาพเพลงแต่ไม่ต้องห่วงใดๆทั้งนั้นเส้นทางในคืนนี้มันไม่มีเส้นชัยหมุนไปให้ดังยิ่งกว่าเดิมโดยไม่ต้องสนใครใส่เกียร์และถอยหลังเข้าไปไม่มีความปวดร้าวทิ้งทิ้งใจห่างจากความคาดหวังที่นี่เราตัดสินกันด้วยเลขเกตไม้ที่ใครที่ไม่ของยางแข่งการเริ่มต้นใหม่ค่ำคืนนี้ปล่อยไปตามหัวใจ Wanna let me tonight
เย้ ชอบไหมชอบไหมเพลงนี้ สำหรับเพลงที่จบไปนะคะ ชื่อเพลงว่า Race Me วู้
แปลเป็นไทยว่าอะไรนะคะ
เดี๋ยวเออแต่แปลว่าแข่งกับฉัน
ใช่
เออ หรือขี่กับฉัน
ですか
แข่งแข่งรถแข่งรถนะคะ
รถ
จริงๆ เพลง Race Me เนี่ยก็เป็นเพลงแนว Eurobeat นะคะทุกคน ซึ่งเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าแบบแนว เก้าสิบ สไตล์
นี่
อ่า
ถ้าเต้นถ้าเต้นด้วยเนาะ
แล้ว ท่าเต้นด้วยใช่ เพราะว่าท่าเต้นของเราเนี่ยเป็นท่าเต้นปาลาปาลานะคะ ใครรู้จักท่านี้บ้าง เอ ท่าเต้นนี้นะคะก็มาจากสาวแก้วญี่ปุ่นนะคะเขาก็ฮิตกันมากๆมาตั้งแต่ยุคก่อน
ช่วงนี้กำลังใช่ตอนนี้ก็กลับมาฮิตอีกรอบหนึ่งนะคะ
อ่าช่วงนี้น้องใน TikTok TikTok
อ่าช่วงนี้ใน TikTok ก็กลับมาฮิตอีกรอบใครที่เรียกได้ว่าเพลงนี้ก็ signature ก็เป็นท่าเต้นเพลงปาราปาระนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเต้นตามกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนสไตล์เพลงเนี่ยก็ชื่อว่า Eurobeat นั่นเองนะคะ มีใครชอบเพลงแนวนี้อยู่แล้วไหม ตอนได้ยินครั้งแรกเป็นไงคะ ตอนได้ยินครั้งแรกเป็นไง
โอ้ ตอนนี้ครั้งแรกคือชอบมาก
ใช่
คนแต่งเพลงนี้นะคะ ชื่อพี่มาร์คนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นคนดูแลเพลงดาวพลัวให้กับ angevil แล้วก็อีกหลาย
ใช่แล้ว
ๆ เพลงให้กับ angevil เลยเราชอบเพลงนี้มาก
ฟังฟังแล้วนึกถึง
ๆ
Initial D
เออ Initial D สไตล์อะไรอย่างงี้
อ่า ใช่ไหมใช่ไหมชอบใช่ไหม เย้
ชอบ ชอบและดีใจนะคะ
ดีใจมากนะคะ
แล้วก็จริงๆแล้วเพลง Heartbeat เนี่ยลืมบอก เพลง Heartbeat เนี่ยก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับแบบว่า เป็นเพลงแนว
Heartbreak
Heartbreak
Heartbreak Heartbreak
ใช่ เพราะว่าฮาโตบิโตะเขามี
เพราะว่าเออ
Heartbeat ไง
Heartbeat เออ
ใช่คือของ
แต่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 เพลง Heartbreak ของ angevil เนี่ย เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักที่ inspiration มาจากอะไรรู้ไหมคะ
อ่าไม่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 
ก็คือ inspiration นะคะ จากอันนี้ตลกมากบอกว่า
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้เหรอ โอเค ให้เนเน่พูดดีกว่า
อ่ะก็เป็นแบบเออแบบอกหักอ่า
อ่า
อย่ามาเล่นกับใจ
ความรักความรักที่ไม่สมหวังนั่นเอง
เออความรักที่ไม่เคยสมหวังแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะยอมแพ้
ใช่ความรักกับใจความรัก ความรักเราก็เหมือนเล่นเกม
อ่า
เอ
นั่นเองอ่า
อ ไม่ยอมแพ้แบบว่าในในก็ยังเสมอกันอยู่ เพราะฉะนั้นฉันก็จะต้องชนะใจเธอให้ได้อะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่ค่ะ ทุกคนชอบกันไหมคะ โอเค พักจากช่วงเพลงเดือดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เพลงที่เต้นตามสบายๆเบาๆบ้างนะคะพร้อมจะไปสนุกกันหรือยังคะ
สบายสบาย
Let's go!
รอก่อนรอก่อน
モノクロで立ちたのに手から避けられたのにハートブレイクをずっとリアル戻っていない無理に得ずに意外とすらほとすら巻き込みできないけれどやるしかないのこの準備は何を間違えたのうまくたって抜けある予想外のような天気
感情反射してね捨てたでしょなんでなんでなの。商店街こんな見てない私をうまくと答えさせここで脱落は許されないわ一度一だしこのままではれない。決定不足か気分でばっか
好きもいないし自分に
I wanna trophy
好きじゃないしトロフィー。
完璧か真実を決めたら髪の毛の返事にできないも泣かない決めたの。空港役場の玄関に行く空気読みのカフェ行く自分の直感を右よりも信じてる。見てろそんなまさか祝福告げるままでもういけるでしょうかと乱せるかも予想外これはチェンジあれからよりも進化して私自身のロボット見つけるから商店街それは大き私がずっと来る未来までもう振り返らないわ想像できないグルエンドへこのままではれない見返してやるわ。
Wanna mess me tonight.
เหนื่อยและท้อแท้มาจากวันที่เลวร้ายเมื่อชีวิตไม่เป็นใจเรื่องวุ่นวายในเรื่องราวแต่กี่ครั้งที่ถูกแรงกดดันและต้องเป็นมาใส่ แต่ความคาดหวังของใครๆเขาเอาไว้จงตื่นไว้และจองจำว่าแค่รักถึงเมื่อไรเพียงแค่นี้ก็ก้าวข้ามหัวใจแต่ให้เธอเข้าใจทั้งนั้น อยากที่แสงของตะวันลับมาท้องฟ้าด้วยกันน้องรามสว่างเป็นสัญญาณด้วยเวลาเพียงมองสายตาใจดีว่าที่จะเป็นของเรา เรียกขึ้นไปให้มีเท้าอย่าไปสนใจมองข้างหลังเครื่องยนต์คำรามยิ่งดังยิ่งสาแก่ใจสองมือบังคับพวงมาลัยตามที่ใจฝันใฝ่ออกตัวพุ่งทะยานขึ้นไปไม่มีความปวดร้าวสิ่งที่ไทยห่างจากความคาดหวังที่นี่เราตัดสินกันด้วยเลขเกณฑ์ไม่ที่ความที่ไม่ของยังแทนการเริ่มต้นใหม่ค่ำคืนนี้ก็ได้ตามหัวใจ Wanna let me tonight อยากมีแสงของตะวันลับลาท้องฟ้าและถนนเริ่มสว่างเป็นสัญญาณด้วยเวลาได้ออกสตาร์ทใจดีดาที่จะเป็นของเรา เร่งขึ้นไปให้มีเท้าอย่าไปสนใจมองข้างหลังเครื่องยนต์คำรามยิ่งดังยิ่งสาแก่ใจสองมือบังคับพวงมาลัยตามที่ใจฝันใฝ่ออกตัวพุ่งทะยานขึ้นไปไม่มีความปวดร้าวสิ่งที่ใครห่างจากความคาดหวังที่นี่เราตัดสินกันด้วยเลขเกณฑ์ไม่ที่ความที่ไม่ของยังแทนการเริ่มต้นใหม่ค่ำคืนนี้ก็ได้ตามหัวใจ Wanna let me tonight ข้างในมีอยู่ภาพเล็กแบบไม่ต้องผ่อนใดๆทั้งนั้นซึ่งทำในคืนนี้มันไม่มีเส้นชัยเมื่อเพลงให้ดังยิ่งกว่าเดิมโดยไม่ต้องสนใครใส่เกียร์และแอบมันเข้าไปไม่มีความปวดร้าวสิ่งที่ใครห่างจากความคาดหวังที่นี่เราตัดสินกันด้วยเลขเกณฑ์ไม่ที่ความที่ไม่ของยังแทนการเริ่มต้นใหม่ค่ำคืนนี้ก็ได้ตามหัวใจ Wanna let me tonight.